วันนี้จะมาส่องอัปเดตกันนะ อัปเดต patch เวอร์ชัน2.3.9 นะฮะมาดูกันนะครับตรงนี้
Success the worst.
โอเคก่อนที่เราจะไปเริ่มกันครับผมอยากจะประชาสัมพันธ์อะไรนิดนึงครับพอดีว่าตอนนี้ผมได้ทำกลุ่ม LINE ขึ้นมาครับซึ่งกลุ่ม LINE เนี่ยจะเป็นกลุ่ม LINE พูดคุยกันแต่เรื่องเกมเลยเพื่อนๆที่เล่นเกมคนเดียวเนี่ยเหงาๆอยากมีเพื่อนใหม่นะครับโดยที่ไม่ต้องไปนั่งเฟ้นหาเองนะครับคนที่ชอบอะไรเหมือนๆกันนะครับสามารถกดเข้ามาในกลุ่ม LINE ผมได้เลยนะครับซึ่งกลุ่ม LINE นะฮะที่มีสมาชิกมากกว่า100 คนถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่เล่นเกมคนเดียวแล้วรู้สึกมันเหงาไม่มีคนปรึกษาหรือไปถามในกลุ่มแล้วโดนกวนบาทามานะฮะสามารถเข้ามาในกลุ่ม LINE ได้นะครับแล้วคุณจะรู้ว่ามันจะมีคนกวนมากกว่าเดิมครับผม อีกอย่างหนึ่งครับเพื่อนๆจะได้มีเพื่อนใหม่นะครับที่มีความชอบเหมือนๆกันเนาะเราก็เป็นคนที่ชอบเล่นเกมนะครับก็ไม่ใช่แค่เกมเดียวนะไม่ใช่แค่ Summoner War หรือว่า SoulStrike นะฮะกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ โอเคสวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่เกม soulstrike idel กันนะครับผม เรามีอัปเดตฮะก็ อัปเดตตอนนี้นะฮะวันนี้วันที่14ก็ปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์นะครับจนถึงบ่าย 2เนาะ แล้วก็มีอัปเดตฮะวันนี้จะมาส่องอัปเดตกันนะอัปเดตแพทเวอร์ชัน 2.3.9 นะฮะมาดูกันนะครับตรงนี้ <coughs> เขาบอกว่า เรารู้สึกตื่นเต้นอย่างยิ่งที่จะมาอัปเดตเวอร์ชัน v2.3.9 นะฮะตรงนี้โพสต์นี้ก็แค่เหมือนแค่บอกนะว่าเรากำลังจะเจออะไรนะฮะอย่างแรกอัปเดตแรกเลยมี skill ใหม่น่าจะเป็นธาตุน้ำแล้วก็มีวัตถุโบราณตรงนี้นะครับก็น่าจะเป็น วัตถุโบราณนี่มันไม่มีธาตุอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ขยายเลเวลจุติQWER ตรงนี้นะครับแล้ว ขยายเลเวลจุติก็คือหมายว่าน่าจะไปได้ลึกกว่าเดิมนะ เพราะตอนแรกเหมือนรู้สึกว่าพรรคพวกมันจะไม่มีเลเวลแบบ ultimate มั้งแล้วก็สัตว์เลี้ยง ultimate ฮะซึ่ง เขาก็คงแบบมึงได้กันง่ายเกินนะเพราะว่ากิจกรรมต้องไปดูคลิปก่อนหน้านะที่วิธีการตามหา สัตว์เลี้ยง ultimate นะครับที่เป็นของ QWER นะคุณไปเปิดไอ้จิ๊กซอว์ได้เรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็ เพิ่มนะครับ QWER ไอตัวเขาเรียกว่าไอ้ Treasure เนี่ยนะน่าจะเป็นของใส่นะผมก็ไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกันว่ามันคืออะไรนะเราไปดูกันในนี้นะครับแล้วก็มี ไอกิจกรรมรถแมปอีเวนต์ถ้าใครเคยเล่นเกมนี้มาก่อนกิจกรรมรถแมปอีเวนต์มันจะเป็นเหมือนแบบเส้นทางเว้ยคุณก็เลือกไปทางหนึ่งแต้มได้ง่ายนะครับยังไงเราไปถึงสุดทางแน่นอนแต่ว่าน่าจะเลือกได้แถวเดียวนะครับน่าจะเลือกได้แถวเดียวโดยประมาณนะโดยประมาณก็ เขาเล่นเกมทุกวันทำ quest รายวันแล้วก็นะตามนั้นนะฮะแล้วก็มี Wind Temple Fortune Coming อะไรนี่นะเดี๋ยวลองดูกันนะ ไอเลเวลจุติก็คือพวกนี้ทั้งหมดนะก็ ปกติแต่ว่าตรงนี้ก็อย่างที่ผมเคยคุยไปนะมันไม่มี unique นะ มันไม่มี unique แต่ตอนนี้ผมใช้สัตว์เลี้ยงตรงนี้ทั้งหมดนะครับสัตว์เลี้ยงนี่คือบอกเลยว่าใส่ไปปุ๊บนี่คะแนนขึ้นลืมล่ำนะ แล้วก็นี่นะฮะอันนี้จะเป็นtreasure นะครับผมไม่รู้ว่า ไอ้นี่มันคืออะไรวะ มันคือ treasure เพิ่มความหลากหลาย แต่ใช้แค่ได้แค่อย่างเดียวคือไม่มั่นใจเหมือนกันว่า treasure มันคือ มันใส่ที่มันเป็นเหมือนในไอ้อะไรวะ เหมือนไม้กลองเหมือนไม้อะไรอย่างงี้เปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวรอดูผมจำไม่ได้นะว่า treasure นี่มันเป็นส่วนไหนเพราะว่าเราเล่นเกมตอนผมกดไปมันเหมือนจะผมจะใช้ภาษาไทยนะแล้วก็อันนี้ก็คือที่เราคุยกันอยู่นะครับก็คือกิจกรรม Roadmap Event เนาะก็คือ เดี๋ยวเราจะได้เหมือนซองจดหมายพวกนี้นะเราก็กดไปเรื่อยๆนะครับตามทางเนาะ ตามทางก็คือเลือกเลยทางใดทางหนึ่งนะผมก็คงถ้าดูจากตรงนี้ผมน่าจะเลือกทางข้างล่างนะผมไม่ได้ทำผมจะไม่ค่อยสนใจ เขาเรียกว่าอะไรนะถ้าไม่มี unique skill ผมจะไม่ค่อยทำนะ จะไม่ค่อยปั้นนะครับแล้วก็มาครับกิจกรรมอ๋อ มันก็นึกว่าแม่งคืออะไรโอเคตรงนี้คือกิจกรรมเหมือนน่าจะวิ่งเก็บดอก นะครับเก็บดอกอะไรวะ Wind Temple น่าจะวิ่งเก็บดอกอันนี้แหละมั้งเนี่ยน่าจะเป็นเก็บตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ ได้ของมาทำกิจกรรมนี้แค่6วันเองเหรอไม่รู้ว่ากิจกรรมกี่วันนะแต่ก็ รู้สึกว่ากิจกรรมของ QWER น่าจะสุดที่เดือนวันที่31น่าจะสุดวันที่31นะ แล้วก็วันนี้ฝากไว้ด้วยครับสำหรับคลิปนี้การอัปเดตนะฮะแล้วก็เพื่อนๆสามารถเข้ามาติดตามได้นะครับโดยการที่คุณสามารถมาดูแบบผมได้เลยถ้าเกิดสมมติว่าไม่อยากรอผมนะดูก่อนได้นะครับมันก็ได้มีSoulStrike กลุ่ม SoulStrike นะครับประมาณนี้ส่วนนอกนั้นก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆที่วิธีการเหมือนแบบ เฮ้ยอยากจะเก่งไวๆต้องทำยังไงเพราะว่าเกมนี้มัน ทุกคนเก่งได้ไวหมดนะครับเก่งได้ไวหมดเลยนะก็ติดตามไว้ด้วยนะครับฝากไว้ที่ SoulStrike ที่เป็น Facebook นะครับแล้วก็จะมีกลุ่ม SoulStrike Thailand นะครับแล้วรวมไปถึงเพื่อนๆสามารถกดโหลดเกมนี้ใต้ลิงก์ YouTube นี้ได้เลยนะครับแล้วก็ส่วนของทางฝั่งกระติกกระตอกก็เช่นเดียวกันเดี๋ยวผมจะ เขาเรียกว่าแปะลิงก์ไว้ให้นะครับในคอมเมนต์เนาะ แล้วก็เพื่อนๆที่ดูอยู่นะครับก็อย่าลืมนะครับอยากจะฝากไว้ปลายคลิปแบบนี้นะฮะถ้าชอบคอนเทนต์อะไรประมาณนี้นะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ได้ว่าเฮ้ยพี่ช่วยทำไอ้นี่ไอ้นั่นหน่อยนะครับแล้วก็รวมไปถึงอย่าลืมครับกด Like Subscribe ครับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย